สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ วันนี้ก็จะมาขอประชาสัมพันธ์เรื่องตารางเรียนตารางสอนของโหราศาสตร์ไทยที่ผมสอนอยู่นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็ รุ่น 2 ของปี 2568 นี้ก็จบแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เรียนเสริมกันอยู่ แต่ว่าวันที่ 29 นี้นะครับ คือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ วันที่ 29 มิถุนายนนี้นะครับ ผมขอยกเลิกนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งมาเปิดตารางเจอนะครับว่ามีนัดไปพบคุณหมอนะครับ ซึ่ง 6 เดือนกว่าจะได้พบหมอคนนี้นะครับ ก็ ขอยกเลิกการเรียนการสอนของวันที่ 29 ไปนะครับ แล้วก็ ในตารางเรียนตารางสอนนี้มันจะมีของวันที่ 6 กรกฎาคมกับ 13 กรกฎาคมก็เปลี่ยนใหม่ยกเลิกใหม่หมดเลยนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ เราข้ามวันที่ 29 ปั๊บมันก็จะเป็นเดือนหน้านะครับ เริ่มต้นวันที่ 6 กรกฎาคมจะเป็นเริ่ม รุ่นใหม่นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ 3 ของปี 2568 นะครับ โดยที่ผมเปลี่ยน วิธีการใหม่หมดเลยนะครับ จากการที่เราเรียนการสอนเฉพาะบุคคลนะครับ ตารางเรียนตารางสอนบอกไว้ว่า 3,000 บาท เรียน 4 ครั้งจบนะครับ ก็เรียน 4 ครั้งจบทายเป็น นั่นคือวิชาโหราศาสตร์ธรรมดานะครับ ซึ่ง จบหลายรุ่นแล้วก็ ผมหมายมั่นปั้นมือให้ทุกคนทายเป็นนะครับ ทุกคนจะได้เคล็ดลับไปหมด ควรจะทายเป็น แต่ปรากฏว่าทุกคนก็ยัง ไม่กล้าที่จะทาย ยังขาดความมั่นใจ ยิ่งคนที่ไม่เคยรู้มาก่อน แล้วพอมาเรียนปุ๊บรู้ปุ๊บจนถึงขั้นทายเป็นจริงๆนี่ รวดเร็วขนาดเรียน 4 ครั้งจบเนี่ย พอเอาเข้าจริงๆทายไม่เป็น คือไม่กล้าที่จะทายออกมานะครับ ผมก็เลยปรับใหม่สำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นที่ 3 ของปีนี้นะปี 2568 ผมจะเรียนสอน โดยใช้ หลักสูตรของ หลักพยากรณ์ของคัมภีร์จักรทีปณีมาสอนตามลำดับนะครับ โดยผมจะเปิดรุ่น นี้โดยมีพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนที่พิเศษเพิ่มขึ้นก็คือว่า วิชาพิเศษของอาจารย์เกียรติก็คือว่าการทายตาย กำหนดอายุไขว่า คนคนนี้ดวงชะตานี้ หมดอายุไขเมื่อไหร่ เราสามารถกำหนดรู้ได้ ว่าเป็นปีไหนเดือนไหนวันไหน แม้กระทั่งเวลาไหนก็ยังได้นะครับ แต่สอนแล้วมันยาก นะครับ ใครๆก็อยากเรียนเป็นเร็วนะครับ ผมก็ทำหลักสูตรไว้ว่าเรียนประมาณ 3 หรือ 4 ครั้งติดกันนะครับ 3 หรือ 4 ครั้งติดกัน ก็จะสามารถทายได้ ก็จบไปหลายรุ่นแล้ว แต่ก็ไม่กล้าทายอยู่ดี ก็เลยมาปรับหลักสูตรตัวนี้นะครับ มาเพิ่มลงไปในนี้เลยนะครับว่า ต่อไปนี้ผมจะเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอน โหราศาสตร์ไทยเนี่ยออกไป2อย่างเท่านั้นนะครับ อย่างที่1คือเรียนกัน บุคคลต่อบุคคลคือเรียนพิเศษว่างั้นเถอะนัดหมายเรียนกันว่าจะเรียนอะไร นะครับ ก็ถ้าเรียนวิชาทายตาย ก็จะเรียน ประมาณ3คืนติดกัน หรือ4คืนประมาณ 3-4 คืนติดกันนะครับ ค่าเรียน 4,000 บาท นัดเรียนกันเวลาตั้งแต่3ทุ่มเป็นต้นไป ของวันไหนก็ได้เรียนติดกันนะครับ ผู้เรียนเป็นผู้เลือกนะครับ นี่คือ ทางที่1ทางที่2ก็คือว่าผมสอนในวิชาปกติทุกวันอาทิตย์นะครับ ผมสอนทุกวันอาทิตย์ไป ท่านเข้าเรียนก็บันทึกไป นะครับผมส่งให้ ปกติท่านจะบันทึกไม่ได้ผมบันทึกเอง นะครับเรียนจบ ผมก็ส่งไปให้โดยใช้โปรแกรม Zoom Meeting นะครับ ก็รุ่นใหม่นี้จะเปิดวันนี้แหละครับ 6 กรกฎาคมเราจะเริ่มต้นด้วยการ เรียนวิชาทายตายนะครับ โดยวิชาทายตายเนี่ยมีอะไรอยู่ข้างในบ้างเนี่ยผมก็จะมากระจายใส่นะครับว่า วันอาทิตย์แรกเรามาเรียนอย่างนี้กันนะ อาทิตย์ที่2เรามาเรียนแบบนี้กันนะอาทิตย์ที่3อาทิตย์ที่4และอาทิตย์ที่5ภายใน5สัปดาห์ติดกันนี้นะครับท่านก็จะรู้วิชาทายตายกำหนด เวลาตายเป็นนะครับทำเป็นว่าทำยังไง ส่วนจะทายแม่นหรือไม่แม่นเท่าไหร่นะก็ต้องไปฝึกหัดกันนะครับ แล้วพอครบ5ครั้งทายตาย การเรียนการสอนครั้งต่อไปคือวันที่10 สิงหานะครับ ในวันที่10 สิงหามันก็จะกลายเป็นการเรียนหลักสูตรปกตินะครับโดยที่ผมจะเริ่มต้นด้วยการ สอนภาพรวม แล้วก็จะลงหลักพยากรณ์ทั้ง27ของคัมภีร์จักรทีปณีนะครับ คัมภีร์จักรทีปณีนี้แต่งโดยพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส ซึ่งท่านก็เป็นลูกของรัชกาลที่1แล้วก็เป็นพระสังฆราชของเรานะองค์ที่7มุประมาณ แต่งจักรทีปณีขึ้นมานะครับจักรทีปณีเป็นวิชาหลัก พยากรณ์ที่ใช้กาบกรอน ในการเรียนการสอนครับซึ่ง การอ่านกราบกรอนมันก็จะยากนิดนึงของเราไม่รู้มันแปลว่าอะไรกันบ้างนะครับมีภาษาบาลีมาเกี่ยวข้องด้วย แต่ว่า หลวงวิสารดรุณกรได้รวบรวมไว้ให้และผมก็เอามาใช้สอนพวกท่านนี้นะครับอย่างตัวอย่างนี้นะครับ หลักพยากรณ์ทั้ง27หลักที่6นี่คือเรื่องของอุจจาวิราช มันเป็นยังไงยังไงก็จะสอนลงไปนะครับ ก็จะเรียนไปสัปดาห์ละ ประมาณครั้งละชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงแล้วแต่นะครับ สอนไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหลักทั้ง27หลักและ ไม่เพียงครบ27หลักนะครับ ยังสามารถที่จะเรียนรายละเอียดเพิ่มเติมซึ่งผมจะเพิ่มให้ทางพาราณสีทาง เคล็ดลับ สำคัญที่สุดคือนี่นะครับ เคล็ดลับการอ่านดาวนะครับการอ่านดวงการอ่านดาวเนี่ยกติกาการอ่านดวงดาวเคล็ดลับการอ่านดวงดาว ตัวนี้นะครับ ถ้าท่านรู้ตัวนี้ ท่านจะอ่านได้ตลอด ลูกศิษย์ที่เรียนกับผมแล้วก็จะต้องไปท่องตัวนี้นะครับท่องมัน ยาวมากเลยนะครับ ยาวมากว่าอะไรก็มันมีหลักว่าท่านจะต้องท่องให้จำนะครับว่าภพบอกเรื่องราวดาวบอกเหตุการณ์แค่นั้นแหละครับ ก็จะ ทายได้หมดทุก ดวงดาวเลยครับ นี่คือตารางของปีใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับ เริ่มวันที่6กรกฎาคมนะครับค่าเข้าเรียนก็คือ ครั้งละ200 บาทนะครับ ท่านจะเข้าทุกครั้งก็เข้ามา ท่านจะเข้าว่ารู้แล้วตัวนี้ไม่มาก็ได้ก็ถูกสตังไปเรื่อยนะครับแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นรวมแล้วก็ยังถูกกว่าที่จะเรียนส่วนบุคคลนะครับส่วนบุคคล ที่จะนัดหมายเรียนกับผมเนี่ยก็จะราคาสูงกว่านิดนึง ครับนี่ก็เป็นตารางเรียนตารางสอน ของวิชาโหราศาสตร์ไทยโดยผมอาจารย์เกียรตินะครับคชโหรา ที่จะเริ่มใหม่ รุ่นใหม่ตั้งแต่วันที่6กรกฎาคม 2568 นี้นะครับขอเชิญทุกท่านเลยนะครับที่สนใจเข้าเรียนลงโปรแกรม Zoom แล้วติดต่อมาทาง LINE นะครับ LINE ID เนี่ยนะครับ horo-private เพื่อบอกให้รู้ว่าท่านจะเข้าเรียนบอกแจ้งชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะครับผมก็จะส่งเบอร์บัญชีซึ่งอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับไปให้ ท่านจ่ายก่อนแล้วก็เข้าเรียน และก็ เอาวิชาความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี